เจ๊นี่ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวเท่าไหร่ หกพันห้า มีนกเยอะเลยนะครับ นี่ มี หงส์หยก เนี่ยพอพัดนะครับ พอพัดน่าสนนะครับ เอาไปทำเนี่ย ก็มาศึกษาข้อมูลหา วิตามินไปให้นกเรานะครับ ไข่แล้วมันไม่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับ มาตอนบ่ายก็จะประมาณนี้ครับ ให้ดีถ้าจะมาดูปลาก็ต้องมาเช้าๆ เนี่ยครับ มีปลาสวยๆงามๆเยอะเลยครับ เข้าไปดูตรงนี้ก่อน เยอะเลยแปลกๆนี่ครับ เอ่อ พอพัดนะครับ เป็นคู่ พาเทลโคบอลนะครับ แล้วนี่ก็ นี่พี่เขาบอกว่า พร้อมทำแล้ว พันแปดเหมือนกัน เป็นบูธรรมดาครับ
หมื่นแปดค่ะ
อันนี้ความสามารถของคนไทยเรานะครับ เพราะพันธุ์อันนี้ ครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงตลาดจตุจักร โซนสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ เดิน มาได้ ระยะหนึ่ง วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้ว ของ รายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับ ทางช่อง Dony Bmy นะครับ มาซะบ่ายเลยตลาด ก็วายแล้วนะครับ ในโซนที่เป็นปลาสวยงาม แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับ
เห็นบอกคุณหนักลูกหน่อยอยู่
ก็ถ้าใคร มาตอนบ่ายก็จะประมาณนี้ครับ ให้ดีถ้าจะมาดูปลาก็ต้องมาเช้าๆ นี่ครับ ครับแต่ ถ้า ปลากัดเนี่ยมีเยอะเลยครับ ยังพอดูเลือกดูได้ครับ เนี่ยครับมีปลาสวยๆงามๆเยอะเลยครับ อ๋อนี่ อันนี้พันสามอ่ะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้เปิดอยู่พันหนึ่งครับ
พันหนึ่ง
ไอ้นี่ราคาของไอ้นี่เลยซื้อมา
อ๋อ
แถวบนนะเนี่ยเนี่ยนายบอกราคาพี่หน่อย
สวยมากเลยครับ อันนี้พ่อเองนะครับ
เขาเองฮะฟาร์มอยู่ราชบุรณะฮะ
ถ้าถ้าตัวนี้เขาเรียกอะไรครับ
เป็น Black Star ครับ
Black Star
ครับ
อันนี้คือเขาเล่นเลยนะ
ต่างประเทศก็เล่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเกาหลี สิงคโปร์
นี่ครับ
ถ้ามาเลเขาจะเล่นสไตล์พวกนี้
ปลา
ชอบปลาสี
ปลากัดไทยเราฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยเป็นพวกมาเล
เนี่ย อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เฮียเขาบอกว่าส่งมาเลย
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
มันมีหลายราคามีแปดร้อยมีพันหนึ่งห้าร้อย
นะครับมาถามเฮียเขาได้
ครับ
อันนี้ตลาดนี้เขา
ตลาดเฉพาะวันพุธวันเดียวครับตลาดปลาวันพุธวันเดียว
วัน ตลาดปลาเฉพาะวันพุธมาถามเฮียได้เฮียเขาจะอยู่ตรง
ร้านลุงบูลประกาศตุ้มพัวเขารู้จัก
อ๋อ ผมไม่ต้องแนะนำแล้วถ้าสายสายประกาศเนี่ยจะรู้จักเลยร้านลุงบุญ
ร้านลุงบูลประกาศตุ้มพัว ครับ ประกาศตุ้มพัว
ประกาศทุ่งทุ่งคุใช่ไหมครับเนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ประกาศเนี่ย สวยๆเยอะๆเลยครับคนไทยเรา
ครับ
เก่งมากครับเก่งมากครับ
ทำเอง ไม่ต้องไปแล้วไอ้นี่เลยเรื่องสงเรื่องแสงอะไรเขาของเราพัฒนาด้วยฝีมือ
อ่า
ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีช่วยใช้สมอง
เนี่ยครับตลาดปลาสวยงามวันพุธวันเดียวครับ เปิดตั้งแต่เช้า ถึงเย็นนะครับ อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรครับ Black Star เหมือนกันแต่เอามันจะออกเป็นเขียวๆละออง เนี่ยครับมาได้เลย เขา ก็จะเดินเรื่อยๆนะครับ ชมได้มาดู ที่ตลาดเองดีกว่า นี่ก็ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น half moon ว่าครับ นี่ครับ ปลาคงปลาคาร์ฟมีมาเยอะเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเดินทะลุไปโซนที่เป็นพวกสัตว์ปีกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับ ไง เดี๋ยวเจอกัน นี่เราก็ออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยว <coughs> เราจะเดินขึ้นไปเลาะริมฟุตบาทไปเรื่อยๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ก่อน ได้ได้ได้ ครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นสัตว์ เอ่อ โซ เป็นสัตว์ที่เป็นเลื้อยคลานนะครับ <coughs> ดูได้ครับ มีเยอะเลยครับแปลกๆ โอ้ นี่ครับเอ่อ พอพัดนะครับ เป็นคู่ พอพัดคู่เท่าไหร่ครับ
พันแปดค่ะ
คู่หนึ่งพันแปดนะครับ พร้อมทำแล้วใช่ไหมครับ
มันยังเด็กอยู่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าพร้อมทำจะเป็นสีฟ้าตัวบน
เนี่ยครับ เท่าไหร่ครับ
พันห้าค่ะ
เขา เรียกว่าอะไรนะครับเออเป็นสีอะไรนะครับเนี่ย
แป๊บนึงนะหนูจำสีไม่ได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึงค่ะ
ได้ครับ เนี่ยครับ คู่เป็นตอนนี้ น่าจะ ต้องถ้าเอาไปทำเนี่ยต้องเลี้ยงอยู่สักพักหนึ่งเพราะเป็นพอพัดเด็กนะครับ คู่ละพันแปด พาสเทลธรรมดากับพาสเทลโคบอลนะครับ แล้วนี่ก็ นี้พี่เขาบอกว่า พร้อมทำแล้ว พันแปดเหมือนกันเป็นบูธรรมดาครับ
หมื่นแปดค่ะ
อันนี้ความสามารถของคนไทยเรานะครับ เพาะพันธุ์อันนี้คือเป็นลูกเพาะนะครับ อันนี้เขาเรียกเผือกหรือว่าอะไรครับ
เป็นแฟนซี
เป็นแฟนซีนะครับ ราคาพร้อมใบเท่าไหร่ครับ
หมื่นแปด
หมื่นแปดนะครับ ตัวละหมื่นแปด เดี๋ยวนี้ สวยๆ คือเมื่อก่อนถ้าเป็น เอ่อนกประหลอดอะก็จะเป็นสีดำๆ เดี๋ยวนี้เขาเล่นสีด้วย แล้วก็เล่นเสียงด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยมาดูได้ครับ มาสอบราคาเอง มาสอบถามราคาเอง แม่ค้า ให้ข้อมูลใจดีครับ อันนี้ก็หมื่นแปดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวนี้ไม่ได้ขายค่ะอันนี้
อ๋อเกี่ยวโทษ
อันนี้เก็บจับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ โซนนี้ เมื่อกี้นกกรงหัวจุกอะ ถ้าใครเล่น โอ้โห มันเป็นแฟนซีนะครับ สีขาว ราคาก็น่าดูเหมือนกันนะฮะ ครับ เมื่อกี้ก็คุยกับ คนขายก็ให้ข้อมูลเยอะเลยครับ ผมต้องไป เอ่อบำรุง นกของผมแล้วนะฮะ นี่ก็อยู่โซนกลางของตลาด จตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมีร้านค้า ร้านอุปกรณ์ ร้านตู้ปลา เยอะแยะครับ เนี่ย เหมือนเดิม มีเยอะเลยครับ หงหยกราคา ตัวละร้อย นกเขา เนี่ยคอเทลก็ ตัวละพันสอง ก็วันนี้ก็มาเที่ยวก็ ก็มาศึกษาข้อมูลหา วิตามินไปให้นกเรานะครับไข่แล้วมันไม่ ไข่แล้วมันไม่มีฟองเอ้ยไม่มีเชื้อเออไม่มีฟองได้ไง เนี่ยครับมาได้ที่ร้าน ร้านชื่ออะไรเนี่ยเจ๊ ร้านชื่ออะไรครับ นี่พิมพ์ เพชรช็อป เนี่ย เข้ามาถามข้อมูลกับเจ๊เขาได้ครับเจ๊เขาใจดีครับให้ข้อมูล มี อาหารป้อนด้วยแบ่งขายด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเค
มีสเปรย์อาบน้ำด้วย
เนี่ยครับ
ไอ้ไม้รับเพชร
ไม่มีไม่ซื้อมา เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าฮะ เมื่อกี้ก็ซื้อวิตามินมาแล้ว ดูเขาบอกว่าต้องใจถึงในการเลี้ยงนกนะฮะ ต้องเสริมอาหาร เนี่ย ครับเดี๋ยวจะแวะร้านนี้นะครับ มีนกเยอะเลยนะครับ นี่ มี หงส์หยก เนี่ยมีนกพร้อมทำเยอะเลยนะครับ เนี่ยพอพัดนะครับ พอพัดน่าสนนะครับเอาไปทำเนี่ย ตัวเนี้ยจับคู่แล้ว เฮียพอพัดเริ่มต้นเริ่มต้นจับคู่แล้ว ตัวละห้าร้อยแต่ แต่อันไหนที่เป็นตาแดงก็ต้องมาถามเฮียเองเพราะมันราคามันก็ต่างกันใช่ไหมครับ มาได้เลย เนี่ยหงหยกก็มีครับเยอะเลย เนี่ยพอพัดกำลังนิยมเลยนะครับมาดูร้านเฮียได้ เฮียร้านเฮียร้านอะไรนะครับ ร้านเฮียกุ้งจตุจักรผมก็เพิ่งมาถ่ายครั้งแรกแต่ถ้าใครสายจตุจักรสายนกต้องรู้จักเฮียอยู่แล้วนะครับ เนี่ยพอพัดหลายคู่เลยครับ เนี่ยซันพร้อมทำก็มีนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆมามีเจ้าถิ่นนะครับ โอ้ตัวใหญ่เลยเจ้าถิ่น ในวันนี้ก็อินเสิร์ตเย็นแล้วนะครับ ถือว่ามาเดินชิวๆ วันพุธก็มีคนเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยมีแมว เจ๊นี่ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวเท่าไหร่ หกพันห้า นี่ร้านชูก้าครับ ดูโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับ พอพัดบูตัวเท่าไหร่ครับ อันนี้พร้อมทำหรือยังครับ อันนี้ก็แสดงว่ามันคู่คู่คู่แล้วใช่ไหม ไม่แน่ใจ เออ ครับ วันนี้ก็มาดึกครับ มา มา มาสายหน่อย ยังไง เดี๋ยวจะมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งใน อี พี หน้าเนาะ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ยังไงถ้าผมว่างผมก็พยายามจะลงคลิปนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ของช่องผมด้วยนะครับ ยังไงกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาด คลิปเนาะ ยังไงฝากด้วยนะครับ ยังไงพบกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ เจอกันครับ